เพื่อชีวิตทุกท่านนะคะที่มารวมกันในคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะคะ แอนดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาคอนเสิร์ตของน้าแอ๊ดในค่ำคืนนี้ซึ่งถือว่าอยากจะบอกว่าต้นกำเนิดก่อนที่หนูจะได้มาฝึกหมอลำจริงๆเนี่ยหนูร้องเพลงสตริงแล้วก็เพื่อชีวิตมาก่อน ซึ่งก่อนที่จะมา หนูรู้สึกว่าโอเคหมอลำมันอาจจะไม่ใช่ทางสักเท่าไหร่แต่ว่า มี เขาเรียกว่าอะไร เขาขีดมาแล้วอะเนาะ ยิ่งไม่ค่อยอยากจะเข้าสู่วงการหมอลำแต่ว่าก็ยิ่งมีเรื่องที่จะต้องให้เข้าต้องมาฝึกร้องหมอลำจนได้ หนูชอบผลงานเพลงน้าแอ๊ดมากๆหลายๆผลงานเพลงเลยค่ะฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วหนูก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นในยุค 90 เหมือนกันนะคะ วันนี้มาพบกับแฟนๆก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้กับทีมงานของแอนเองค่ะอรดีแบนด์นะคะแล้วก็น้องเวฟนวพลค่ะ สมาชิกนักร้องผู้ชายอีกหนึ่งท่านนะคะ แต่ว่าวันนี้1 ชั่วโมงกับแอนอรดี